ขออนุญาตตัดนะครับ
งานมา
ใหญ่ไหมเองเปล่าหรือว่ายก
ตักเองตกเองช้อนเองได้
งานมา
เขาเป็นโปรแล้ว
เขาเป็นโปรแล้ว
เดือดร้อนอีกแล้วเรา
อุ้ย
ได้แบบเดียวกัน
ตัวน้อยอ่ะ
เอ้ยช่วย
นี่มันกินหนอนนะพี่วสันต์
ติดเหงือก
ไม่ของ
ฟาว
จริงๆเหงือกเปล่า
เข้าปากเข้าปาก
เข้าป่านะครับ
เมื่อกี้เขากินหนอนนะพี่วสันต์
จริงอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหแม่งแดกขาหัวแดง
มี
ขอบคุณค่ะ
กี่ตัว
ตัวเดียว
หิ้วเลย ใหญ่ไหมไม่ใหญ่หิ้วเลยครับ หิ้วได้ไหมรีบโยนเข้า
ข้าวเดียว
โอ้ย
บอกว่าให้รีบอ่ะ
อะไรอะหลุดเหรอ
ปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยเอาเลิกก่อนปล่อยเอาเลิกก่อน
มึงมัดพร้อมกันทำไมไม่ยุติธรรมอ่ะ
เมื่อกี้ผมก็อย่างเงี้ยวัดพร้อมกันเนี่ยผมก็กล่าวใช่ทั้งคู่
แล้วใช้ทั้งคู่
ใช่ทั้งคู่
ไม่ยืดหยุ่นได้เว้ยอะไรวะเนี่ย
ยืดหยุ่นได้เหรอ คุณเรา
โอ้ มาเยี่ยว
มาแล้ว
ฮะ
คุณเรา
พี่เฮียเขาบอกไซส์3-4 ตัว2 โลนะ พี่ประสาน
เฮ้ย กัดกัดกัด
กัดสิพี่
ของผมก็กัด
เนี่ย โอ้ ไอ้ต้องถ่ายมันด้วยเปล่าวะมึงถ่ายเองไหม
ไม่ต้องใส่หรอก
ตกเองถ่ายเอง
ได้เยอะแล้ว
เอาไต่ได้อยู่แบบเก่ง โอ้พี่วสัน
ครับครับ
เดี๋ยวจะสโลว์อ่ะ
เอาอีเบตัวเล็กผมมีคุณเอก
โอ้ผมมีสิวเลยครับ
โอ้มีมันสูงพี่
ไม่ต้องรีบ
ที่มันลงไปมันก็ขึ้นมา
ถ้าไซส์นี้ไม่น่าจะน้อย จิกจิกดีกว่าจิกดีกว่าเรา
อ้วกก่อนแล้วเนี่ย
เอาจริงก็ใส่ไม่เยอะ
อ้าว เฮ้ยสายสดกลับมาที่เว้ย
ไตยังทนไม่ไหวอ่ะ
ไม่ไหวอ่ะ
แล้วพี่จะเหลือเหรอ
มันไม่กินกุ้งเหรอ
ตัวมันเล็กไง
มันกำลังห้าวป่ะไม่ได้หิวอ่ะแต่แบบโชว์ห้าวอ่ะ
เออนักเลงไง
อะไรผ่านมากัดแม่งเลยสัตว์พานอย่างเงี้ย
ขอบคุณ เลยได้
เดี๋ยวเข้าให้ใหม่เดี๋ยวเข้าให้ใหม่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย เลือดเลย โทษครับ
ได้จิกสมใจอยาก อย่ากลับมามันยังไม่กัดผมเลยเมื่อกี้ <laughs> อย่ากลับมา
ไฟนี่จริงสดไม่ต้องเร็วเลยนะ
ใช่ครับไซส์เนี้ยสดที่ต้องแบบปุ๊บพับปุ๊บพับแล้วเนี่ย กุ้งนี่หย่อนไป
โหเมื่อกี้ไม่กินตอนที่สอยสายด้วยนะ
เหรอ
เอานิ้วกุมหน้าเราแล้ววัด
โอ้ยนี่มันเล็กกว่าแดดเดียวนะเนี่ย
อุ๊ย ขาดเลยอ่ะ
มันจะขาดตั้งนานแล้วผมเห็นเป็นรอยอยู่ตั้งนานแล้ว
อ๋อ
อ๋อเบ็ดขาดเหรอคะ
ใช่ครับเบ็ดขาด
มันเป็นรอยอยู่ตั้งนานแล้วอ๋อเบ็ดขาดเหรอผมนึกว่าไอ้นั่นขาด
ไอ้นี่ขาด
ทำไมมันกัดเบ็ดขาดเลยเหรอ
เดี๋ยวเบ็ดตัวเดียวมันเปื่อยมั้ง
อุ๊ย
อืมเข้าสิ
โอ้ระวังนะคะ
แล้วเบ็ดอะไรวะ
เฮ้ย
อาจารย์ไม่มาเจอช็อตนี้
เฮ้ยหัวเรือเป็นไรเว้ย
บน
เข้าเยอะไหมสายเฮ้ย
โอ
เฮ้ย
หูย
้ย
ขออนุญาต
แหมแผนการเธอ
วัดกะเอาขาดเลยอ่ะ หูกะวัดลอยเลยอ่ะ โอ้โหสุดยอดจริงเลย
ก็พี่สอนผมอ่ะ
โอ้โห ใจอ่ะโอ้โห
ได้ยินเสียงวัน
วัดเลยอ่ะ โอ้โห
เปิดหน้าลอกหน่อยเปิดหน้าลอก
ได้ยินเสียงเลยอ่ะเปิดหน้าละ
เปิดหน้าลอกไว้นี่
เอาเลยครับเลยครับ
ไม่เปิดหน้าลอกให้หน่อยเดี๋ยวผม
ไม่โดนอ่ะ
แผนการแล้ว
เฮ้ย
แผนการ
ได้นะพี่เป๋
เดี๋ยวแล้วทำไมเหยื่อมันเป็นสีฟ้าทุกคนเลยอ่ะ
ก็เมื่อกี้สีฟ้าคุณแดนบอก
โอ้โห
สายเบ็ดออกไปยังตัวเนี้ย
เอาเบ็ดออกแล้วครับเอาออกแล้ว
บอกแล้วค่ะ
เมื่อกี้ผมไม่ในวันนะผมเก็บเฉยๆเก็บเร็วไปนิดนึง
โอ้ยไร้กาดนะ
เสียงพ่อบอกมาเลย เฮ้ยแค่ข้างหลังยังไม่ใช่ข้างหน้า อะไรวะ
เก็บผม
ไม่เก็บหรอกผมไม่เก็บ
ไม่ผมมันต้องเก็บ
ผมไม่เก็บ
<laughs>
ไม่เก็บ
อุ้ยหัวเรือเป็นอย่างนี้แล้ววะ
ทำไมนิสัยเปลี่ยนไป
ทำไมนิสัยเปลี่ยนไปอ่ะ
เสียงดังฟุด
ทำไมนิสัยเปลี่ยนไปหัวเรือ
โอ้เบ็ดตัวเดียว
เบ็ดตัวเดียวด้วย
หันหน้ามาหน่อย
เอ๊
อ่ะ
ดูดิคะเบ็ดตัวเดียวหรือเบ็ดตัวเดียวก็ กินนะ
ปิดแม่งไอ้เหี้ย
อ้าว
ปิด แม่งเลย
พูดโมอะไรไม่ได้เลย
อะไรวะ งานมันพาเซน
ตรงนี้ไหน
ว้ายกินหมึก
หมึกเหรอ
กินหมึกกลางไง นี่ไง กินหมึกกลาง ลงได้ลงได้ยังไม่หลุดครับ
ต้องต่อหมึกเฮ้ยอยู่อีกแล้ว
นี่ไงนี่ไง
พี่ ย้ายที่มา อยู่ด้วยกัน
มาเลยครับ
พี่ไปบอกเบ็ดตัวเดียวไปหากูยับอ่ะ
เฮ้ยคุณเอกมันจับหน้าดินว่ะเคาะสองทีเนี่ย
ใช่ใช่หน้าพื้นเลยครับ
มันจับหน้าดินเลยมันต้องเคาะสูงอ่ะ ผมวัดไม่อยู่เลย ไม่ต้องเคาะสูงอ่ะ
ไม่เคาะเลย
ไม่ตกเลย
มาแก้มือกูโดนมันย้ำเยอะอีกกว่าเดิมอีกเนี่ย
<laughs> โดนทุกรอยเลยอ่ะโดนทุกรอยเลยอ่ะ
จุดเดิมหมดเลยอ่ะเอ้า
ใช่ครับใช่
เนี่ย
ทำไมอ่ะจับไม่อยู่
มันกัดก็หยุดแล้วหันไปคุย
อ๋อ
โอ้ชีวิตแล้วก็ดึงก็กลับไม่โดนเบ็ด
อ่ะครับ ไป
ทำไมของมันทำอะไรถูกไปหมดเลย
เฮ้ย มีไอมีไอ
เอาคันคืนมาคันเอง
ผมว่าเปลี่ยนเหยื่อทุกรอยเลยใช่ไหม โอ้โหเหี้ยยิงตกยิงเล็กเฮ้ย ตายตายตาย
โยน
ยก
ยกนี่ยก
ตกยิงเล็ก
ยก
ยก
ยกยก
เราวะล่ะ เฮ้ย เราวะล่ะ
ก็ตกเราอ่ะ
ยกยกอย่างนี้ยก
นี่มันจะแดดเดียวหรือมันจะต้มเค็มดีเนี่ย
นี่แดดเดียวก็น่าจะ
โอ้นี่ถ้าแดดเดียวน่าจะแห้งหมด
เนี่ย
ระวังมือพี่
<laughs> ระวังระวังเดี๋ยว
มันจะไม่เหลือแดดนะฮะ
จ้องมือนะ เฮ้ยทำไม
โธ
เฮ้ย
พันล่าง
คนนั้นมี่พ่วงล่างด้วยอ่ะ
ไม่มี
เละเทะเลย
อุ้ยโทษครับ
อุ้ย
โทษครับ
โอ๊ยพี่มาสั่น
โอ้ยดี
ครับโทษครับ ทำไมอ่ะ
น้ำมันกระเด็นเปียกเขา
เอา
น้ำโมเลย
รองเท้าบูทไม่มีผลแล้วตอนนี้
น้ำที่ไหนเข้าไปอ่ะ
น้ำพี่วสัน
ไม่มาไงอ่ะ
เขายกปลาขึ้น
โอ้โหเละโดนแล้ว เมื่อกี้ทำของเฮียเขาหลุดไปเมื่อกี้
วัดดิ
เอาโดนเหรอ
วัดดิแนนขออนุญาตวัดนะครับ
นั่นน่ะ
มันหนักๆอยู่เหมือนกันถึงว่าตะกี้
โอ้ยพี่เอกปลา
กับฟ้าสิ
มันพันอ่ะ
ไปเหรอ
เดี๋ยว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 
มองไม่ค่อยเห็น
แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อ๋อน้องถึงว่าอีกดึงมาไม่ได้น้องไงไม่เปิดหน้าล็อก
โอ๊ยโอ้โห
ยิ่งตกยิ่งเล็กมาเปิดหน้าล็อกมาหน่อย
หมดแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ ยิ่งตกยิ่งเล็กวะ
จริงเมื่อกี้ผมได้ตัวเท่านี้
ยิ่งเล็ก เดี๋ยวเดี๋ยว
แถวบ้านผมก็มีแต่ตัวเท่านี้
ขายได้แล้วเนี่ย
คุณเอกเหยื่อยี่ห้อนี้เขาก็ดีเหมือนกันนะ
ยกเว้นทำสีอ่ะ
โอ้โหทำเป็นสีกระป๋อง
โอ้ น่าจะปล่อยมันบ้างนะ น่าจะตัวเท่านี้
กลัวมันจะบอกเพื่อนเลย
อ๋อดูดิ
เดี๋ยวมันไปบอกเพื่อนเอาขึ้นมา
เราก็ไม่รู้กูเรามันเวลามันเราปล่อยแล้วมันตีเข้าฝูงแล้วมันตกใจเปล่าหรือว่าไปที่อื่น
ไปอ่ะ
มีแต่ไซส์นี้
เฮ้ยเหยื่อเขาก็ใช้ได้เงี้ยนะ
นี่คือ test เหยื่อนะเนี่ย
เทสเหยื่อ
แสดงว่าปลาแม่งเกลียดอ่ะกัด
พูดซะ
มันไม่ได้กิน
โอ้โหดูจอดิดูจอสิ
โอ
เชื้อบาน
้ เยอะว่ะเยอะว่ะ
ตะกัวเขาน่าจะเข้าไปพลาดอะไรอ่ะ
อย่างนี้ไม่ใช่ปลาละ
อยู่
ตัวขาด
โอ้ย
ไม่ใช่
โคตรเร็วเลยตายไป
น่าจะกุเลาครับ
คือพี่สารภาพแบบไอ้ปุ่นเนี่ยถ้าไม่บอกก็ไม่มีใครสนใจว่าอะไรขาดหรือยังไง ตัวขาดกุ้งอยู่กุ้งมีทรงครบอ่ะ
โอ้ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยละ
จิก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 
อะไรนะโอ้วัดเข้าปากแข็งปากเลย
เพราะว่าเขาว่าแข็ง
อาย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 หน่อยแอบเอากุ้งออกมาครบตัว ปากแข็งปาก
ตะกั่วมันคงจะเข้าไปฟาดอะไรอ่ะถ้ามันโน้มคันเนี่ยผมไป
แข็งปากเลยนะ
ปากเนื้อปลาใหญ่ปากแข็งอ่ะ มันขี่ก็ได้นะ
นี่เที่ยงวันทันเหตุการณ์
เที่ยงวันทันเหตุการณ์ โอเคสามรอยนี่ยังเงียบอยู่เลย อย่างที่เขาบอกนะตกข้างที่เป็นผู้ตาย
จะเป็นจริงแล้วจะโกงเขาก็ไม่ได้
ไม่ได้ ตอนไหมครับสาย
กุเลา
โอ้ สายที่เราช้อนนะคะ
พี่ประสานยังไงเนี่ย พี่ประสานตกกุ้งไม่ได้
โอ้โห
โอ้โหตัว
เรามันกินไอ้นี่ แม่งกินเหยื่อ
กินกุ้งเหรอ
มันกินเหยื่อเล็กอ่ะ
เหยื่อเล็กมันก็ไม่
พี่ประสานยังไงเนี่ย ตก
ไม่
เมื่อกี้
กุ้งผมมันใหญ่ไป
โอ้ย
ให้มันขึ้นมา
เราอะ
ให้มันขึ้นไปเยอะ
ตัวมันไม่ใหญ่
ไปที่ค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ
เหลี่ยมหน้าดู
นี่มีปรับเองค่ะปรับเอง
เชฟ
เขาอาจจะเข้าทางเขาก็ได้ทางเนี้ย
สวิงสวิง เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
โอ้โห
อะไรอ่ะ
โอ้โหตัวใหญ่ด้วย
อะไรอ่ะ
ตุ๊กตุ๊ก
ตุ๊กตุ๊กเหรอ
สายขูด
ตุ๊กตุ๊ก
เปิดหน้าลอกนะครับ กระต่ายขูด
เรียกว่าอะไรนะตัวเนี้ย
คือขาด คือขาดก็ได้
อ๋อพี่
คือค่ะที่ว่าใช่ปลาทางใต้ที่มันทอดอร่อย
ทำไมเป็น
มันเข้าไปอย่างเงี้ยได้ไง
มันเข้ายังไงวะ
โอ้
มันก็จับมาแล้ว
โอ้ยขาวจั๊วะมาเลย ไม่อยากยกเลย โอ้สุดจริงๆวันนี้
สุดจริงนะ
สุดจริงครับ
เขาไม่ท้อเลยครับ เขาไม่เหมือนเสื้อสีเดียวกัน เสื้อดวงใจ
มาหน่อยเปิดหน้าหน่อย เราแล้วมั้ง
สุดจริงวันนี้
รู้สึกจะกดดันทุกคนเลยอ่ะ
จิกทั้งวันเลย
โอ้โหดู มีคนชมอ่ะ
คือคาดคงไม่วิ่งขนาดนี้เนาะ
ไม่ใช่แล้วครับ
<laughs> โอ้ยสายสวยอ่ะ สวยกว่า สวยกว่าอันนู้นสวยกว่าอันนู้น
กุ้งเป็นไม่กิน
เออ
เว้ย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 
กินจิกกินจิกนั่งก่อนนั่งก่อนครับนั่งก่อนเปิดหน้าลอกไว้หน่อยครับ
เปิดราคา
โลนึง
นั่งก่อนนั่งก่อน
ตัวใหญ่จังเลยอ่ะ
อ้าวงานจริงต้องมา
เอาอีกแล้ว
โอ้โหไม่ได้ทุกแนวเนี่ย
ยืนอีกแล้ว
เอางานที่ต้องมา
พากันเดี๋ยวพากัน
โอ้ เอาเขาดิ
นี่เหยื่อสดก็ยังเหยียบอยู่นะเอาขาเหยียบอ่ะ
คือได้ทุกอย่าง
นี่มาเหมือไต่แคสโดนเนี่ยหันฟ้าไปแคสอีก
โอ้
พูดจริงๆเลยผมเนี่ย
คือพูดตอนนี้แหละ ตอนที่แม่งปลาแม่งกินเนี่ยแหละ
แล้วดูดิคันอยู่บนตัว3คันเนี่ยนี่ขายคันนะ
ไอ้เหี้ยแม่งไปกินเหยื่อแค่อินทรี
เนี่ย ถ่ายรูปหน่อย นี่ เราเอาจนได้ครับเอาจนได้
เอา ขอพ่วง
ขอพวกหน่อย
เอาจน ลื่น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  <laughs> น่าจะทิ่ม
วางไว้
โอ้ย
กูเรา เหยื่อสดก็ตกกูเรา
กูเราผมว่าเดี๋ยวมันน่าจะกินอีกทีหนึ่งตอน 4:30อ่ะ ตอนหัวน้ำจะหยุดอ่ะ เพราะน้ำตาย5 โมง
กินขึ้นมาแล้วจะมา ถึงว่าผมได้2,000แล้วทำไงฟ้องมาเลย
กุ้งเหรอฮะแบบกุ้งเหรอ นี่วัดทั้ง3ที อุ้ยปวดตด
ใจเย็น
อันนี้ไม่ใหญ่ใจเย็นใจเย็น
อ๋อ
โอ้โห
นี่น่าจะกูเราแล้วแหละ
เรา
เอาละครับเอาละครับ
คลื่นคาดใหญ่
จบเลย
ขาวจั๊วมาแล้ว
โอ้ยต้องดึงช่วยดึงเลยครับ
มี ไซส์มีไซส์ โอ้โหเว่งเว่ง
ขออนุญาตวัดนะครับ
เว่งอ่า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 
โอ้โหเรื่องสำคัญขออนุญาตวัดนะครับ
อ่า อ่า
สะพานนี่ยังจะบังคับปลาอยู่ด้วย
มันเอาเข้าไม่ได้ลูกหมุนมันอยู่ตรงนี้มันสุดแล้วครับ
อ๋อ
ช่วยดึงหน่อยครับ
ขออนุญาตวัดนะครับมา
เอกยืนถอยบ้าง
เดี๋ยว
มีใครไลน์ช่วยอีก
สุดลูกหมุน
เออสายสวยหน่อย
โอ้โอ้ย ผมไม่กิน3 ทีเนี่ย
เหรอ
ใช่ฮะที่หลอกแดกอ่ะ
ขนาด ขนาดเรืออยู่กับที่กด3 ทียังไม่โดนเหยื่อเลย
มันหลอกกิน3 ทีอ่ะ วัด3 ทีถึงได้
ไซส์สวยหน่อย
โอ้ไซส์สวยแล้ว
ไปสวย
ผมว่าเดี๋ยว4:30อ่ะน่าจะกิน
เหรอ
ตอนนี้ 4 โม
ใช่เ
ต้อง
งค่ะ
พราะว่าน้ำมันจะตายครับน้ำ
4 โมงครึ่งด้วย ตอนสถานการณ์ ปลาเนี่ยอยู่ไหนครับ เที่ยงวัน
โอ้โห นี่แข่งไก่ตัวสีทองเมื่อเช้าได้เลย
ฮะ
นี่ <laughs>
หัวนึกว่าโดนลมแคบ
ใช่ จะเอากุเลาไม่ได้เอาเอง อะไรครับ
ร้อนไหมครับไหนเนี่ยผมว่า
เราอะ
น่าจะใช่นะ
มีมันตกน้ำมันตะเกียบ
ไม่ใช่
นางมันเดินมันโน่นมันนี่
เฮ้ย
เฮ้ยใจหายหมดนึกว่าคุณเราไปแล้ว
สะบัดพับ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 นึกว่าใช่ เปลือง memory ด้วยฮะ
ตายหมูแล้ว
ใครพี่
เราเนี่ย
ไม่ได้สักตัว
เฮ้ย
อุ้ยโดนคู่โดนคู่โดนคู่
ไม่ตายหมูแล้ว
อ้าว ชิบหายแล้วเดี๋ยวดิรอก่อน
มาแล้วจ้ะ
ไม่ตายหมูแล้วเฮ้ย
มาแล้วจ้ะ
ชิบหายแล้วขาดอยู่คนเดียวอีกโอ้ยจังหวะชีวิต
เอา เดี๋ยว สักครู่นะสักครู่นะครับเดี๋ยวเก็บก่อน
โหพี่สองสับเลยเหรอนี่พี่อ่ะ
เดี๋ยวมาช้อนให้หน่อยสิคะ
แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งขึ้นละขึ้นละขึ้นละ
ข้างหลังด้วยเหรอ
ขึ้นละขึ้นละ
ไม่ตายหมูแล้วมันเนี่ย
เฮ้ยพี่ทิ้งผมอ่ะ
ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตช้อนทีเดียว 2คันเลยค่ะ
ขออนุญาตทิ้งกันนะ
เพื่อความรวดเร็ว
ขออนุญาตนะครับ
ขึ้นยังคะ
คนจะกินก็กิน
คืออะไรครับ
ขึ้นแล้ว
ง่ายๆเลยนะ
โอ้ยตรงนี้มี แหม มานี่ไอ้หนูไปกับใครกันนะเขานี่
โอเค
ทำสายตึงไว้นะคุณแอน
ใส่เขาเรียกไอ้หนูใส่ตัวเล็ก
ทำสายตึง
ทำสายตึงไว้ทำสายตึงไว้เดี๋ยว
มาก
แล้วเดี๋ยวพันกัน
รายได้ละฮะ นี่ช้อนคู่เลยเหรอะฮะ
ทั้งคู่เลยครับ
ใช่ครับปลาทู
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่กุ้งเหรอ พี่ก็อยู่ได้แล้วดิอย่างเงี้ย
ผมอยู่ได้ครับผมว่าอยู่ได้พอเอาตัวรอดได้
แล้วข้างหน้า
ข้างหน้า
หน้าผูกอยู่
ก็ตอนแรกเมื่อกี้เปลี่ยนที่ก็จบเรื่องห่วงเดียว
นี่อ่ะ นี่
ขาเปียกโห
ปลาทูปลาทู
พี่เปลี่ยนที่ก็ได้ตัวแล้ว
นี่
เออ
ไงอ่ะ
ผมยังไม่ถึงพื้นผมสับแล้วอ่ะ
ก็นั่นน่ะดิเห็นแว่นได้พี่เอ้าพี่ทำอะไรผมเพิ่งปล่อยพอ
ใช่ เอาก่อนปลาเข้าฝูงเนาะ
เฮ้ยจำรอยนี้ไว้เลย
เส้นเนี้ยเราแต่เขาจำได้
ดูเลยครับก็ลอยเมื่อกี้แหละครับ
อ้าวแต่รอยเมื่อกี้แม่งไม่เอาเลยอะนะ
<laughs>
ตามที่ยังไง
หลุดแล้วมั้ง
หลุดแล้วหลุดแล้วเดี๋ยวเข้าให้ใหม่
มาแล้วเห็นแล้วขาวๆแล้ว
อุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่มี
มาแล้ว
ขาว
ไซส์อยู่
ปลาอะไร
มีไซส์มีไซส์น่าจะกุเลาครับ
โอ้
มีไซส์มีไซส์
ใหญ่นะ
ใหญ่
ไม่ใช่ฝุ่นนะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยไอ้เกยเกยใหญ่
ไม่ใช่แล้ว อังเกยแล้ว
โอ้
อังเกยใหญ่
โอ้
โอ้โห
โอ้
ตัวนี้ไหม
ใช้ได้หวานหน่อยฮะหวานหน่อย
พี่วสันต์ใจเย็น
หวานนี่ก็เดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็นนะโอ้ตัวใหญ่สวย
กลัวสะบัดหลุด ได้แล้ว
โอ้ยโอ้โหตัวเบลอเลยอะ
สวย สวยสวย
ถ่ายรูปด้วยโอ้
โอ้โห
โอ้ยสองมีสองมั้ง
โอ้ยตัวใหญ่
อะไรนะ
มีสอง
โอ้โห
โอ้ทำไมตัวนี้ 5 โล
3
อ้วน
สี่อ่ะห้าแล้ว
4 เออ
อ้วนตึบเลยอ่ะ
ตัวนี้5 โลได้
โอ้ยตัวใหญ่เลยพี่วสันต์โอ้โหหล่อยังหล่ออ่ะ
โอ้ยวันนี้
โอ้โห
อ้วนตึบ
โอ้รอเฮ้ยปลาไข่โอ้โหเป็นผมปล่อยเนี่ย
ใช่ใช่
เอาอย่างเงี้ย
อะไรนะตะกี้เบรกออนพอเบรกออนเนี่ยเดี๋ยวถ้าได้ผมงานถือว่าผมได้ผมงานเอาเบรกแข็งขึ้นมาเลย
มันไม่ใช่ปลาเกมที่เราไอ้นี่เราต้องปล่อยมัน
สวยสวย
ปล่อยมันไปเถอะพี่
ใช่
เฮ้ยรอเล่น
ฮะ
ไอ้ขนาดนี้
5 โลได้
อังเกยปล่อยเนี่ยนะน้องแอร์
อ๋อไอโอ้ที่ให้น้องฝ้ายค่ะ
นะครับโชว์หน่อยครับผมถ่ายรูปหน่อย
ใช่อังเกยกระพงนั่นแหละ
นี่ผมถ่ายวิดีโอหน่อยยกหน่อยครับอุ้ย
โอ้ย ตัวนี้ขายได้ราคานั้นเนี่ย
ไม่ถ่าย
ว่าแต่ไอ้นี่วะเนี่ย
ขอรูปนิ่งสักรูป
น้ำเข้าตาโอ้โหน้ำไม่ต้องยืดออกมาเยอะครับเขา
เหยื่อ เฮ้ยนี่เหยื่อทำสีเองนี่ฮะ
เดี๋ยวผม
เหยียบก็นั่นแหละเพราะปลามันใหญ่อยู่แล้ว
ขายไว้เดี๋ยวเราจะไปเอาตังค่า
ยอดเลย
ผมยืนไม่ได้
ไม่วันนี้เล่นปลาใหญ่อย่างเดียวเลย
ใช่
พับเพียบอับปลา
เป็นอังเกยอีกตัวเดียว
แจ๋วเลย คลื่นก็ไม่รู้จะแรงไปไหนโอ้ดูพวกเรา โอ้โห แม่ใหญ่ แม่ใหญ่ อันแน่ไม่ยอมขึ้น
โอ้ยแม่ เกือบร่วง
เรียบร้อย
สวยเลย
โอ้โหเอาจนได้เย้
เรา
บอกแล้วผมมีแววว่าจะโดน
เออจับไปตรงนี้ แล้วไงกำลังเนี่ย ป้า รอยากมันก็กัดจิ๊กแต่ว่าจังหวะมัน มันเร็วไป
เดี๋ยวผมถ่ายรูป